ท่ามกลาง อากาศและความวุ่นวายของ ด้านนอกนะครับวันนี้ผมก็ พามาเที่ยวชม เป็นแปลงนาหลังออฟฟิศที่ทำงานผมนี่เองนะครับ เพื่อนๆทายถูกไหมครับว่าที่ตรงนี้คือที่ไหน มีทั้งเป็ดมีทั้งไก่มีเสียงนกร้องมีวัวมีควาย ครับหลายคนคงอาจจะ ยังสงสัยว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีอยู่ ในกรุงเทพด้วยเหรอครับจริงๆแล้วอันนี้นอกจากจะอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ยังอยู่ท่ามกลางใจกลางเมือง อาจจะไม่เชิงในเมืองมากในมหาลัย kasetsart วิทยาเขตบางเขนนะครับในมหาลัย kasetsart นี่เองนะครับ ผมทำงานอยู่ตรงสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมครับหลังออฟฟิศผมนี่ก็เป็นพื้นที่ของกรมการข้าวนะครับเขามีแปลงนา อาจจะจัดให้เป็นแปลงสาธิตการทำเกษตรให้เกษตรกรมาดูงานนะครับผมเห็นชาวนามาดูงานบ่อยๆนะครับมีทางเดินขึ้นไปซึ่งจัดเป็น ทำศาลาซะดีเลยนะครับเมื่อก่อนเป็นศาลาเป็นไม้ไผ่ตอนนี้เขาทำเป็นศาลาไม้ละแล้วก็จัดทางไว้ ให้โดยรอบนะครับศาลาไม้ไผ่อยู่ทางนู้นเขาทางสร้างศาลาขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ มีควายที่เราเคยจัดงานวันเกษตรแห่งชาติด้วยนะครับก็เป็นควายที่ทำจากฟางสวยดีนะครับ รอบๆทางด้านนี้ก็เป็นกรมหม่อนไหมนะครับมีเสียงนก ร้องเสียงดังมากครับเป็นเหมือนธรรมชาติมากๆเลยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นตรงขอบฟ้านะครับ ไม่แน่ใจว่าสร้างประลำนี้ ไว้ รับเสด็จหรือเปล่านะครับสมเด็จพระเทพเสด็จมาที่กรมการข้าวมา เปิดกิจกรรมของกรมการข้าวบ่อยๆประลำพิธีนี้อาจจะสร้างไว้รับเสด็จนะครับผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้น มี ตรง ต้นกกมีข้าว ทางด้านนู้นก็มีฝูงเป็ดด้วยนะครับกำลัง อยู่กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับชิลมากเลยเป็ดน้อย มีตัวขาวหนึ่งตัวแล้วก็ตัวดำอีกนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็ดพวกนี้ตอนที่กำลังฟินๆนี่เขาคิดอะไรอยู่นะครับมีเป็ดหลายตัวเหมือนกันโดยมีตัวสีขาวเป็น เป็ดสีขาวตัวเดียวในฝูงเป็ดทั้งหมดเลยหากินคงบางตัวก็ น่าจะกำลังหากินดู ว่ายไปว่ายมานะครับดูหาน่าจะหากินของที่อยู่ใต้น้ำนะครับชีวิตแบบนี้ก็เป็นชีวิตที่ดูเงียบสงบดีนะครับทางด้านนี้บ้างนะครับเป็ดดำกลุ่มนี้ น่าจะเริ่มหากินอิ่มละ เหมือนได้เวลา ใกล้จะได้เวลาได้อาหารแล้วก็มีจ่าฝูงเดินนำขึ้นไปทางบนฝั่งนะครับก็คงเป็นกิจกรรมทุกเช้าของเขาที่เขา นะดูทางนู้นนะครับมีจ่าฝูงเดินไป ขึ้นฝั่งนำไป น่าจะใกล้เวลาอาหารเต็มแก่แล้วนะครับ เสียงนกร้องก็ยังดัง ฟังเพราะนะครับนั่งอยู่ตรงนี้ได้ทั้งวันชิลมากเลยนะครับ นกเริ่มมา บินหาอาหารกันแล้วนะครับมีคนวิ่งออกกำลังกายตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับสวนนี้ก็เข้าชมได้นะครับผมว่าน่าจะมีวันธรรมดาตอนเย็นๆก็คงมีคนมานั่งเล่นกันชิลๆบ้าง พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นจากขอบฟ้าสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วนะครับเริ่มจะ ทำให้เป็นสัญลักษณ์แห่งการทำมาหากินนะครับ ดูเป็ด เริ่มเข้าแถวเป็นระเบียบเชียวนะครับเห็นไหมครับ เดินไปเดินมาชิลจริงๆเลยตามดูเป็ดน้อย2ตัวนี้สิว่าเขาจะว่ายไปไหนกัน มันเป็น เป็ดสีสวยดีนะครับสีตัวหนึ่งออกสีขาวอีกตัวหนึ่งออกสีครีมดำๆกินแหนกินอะไรไปตามเรื่องตามราวสวยดีครับธรรมชาติ รอบๆตัวเราถ้าเรามานั่ง ดูมันก็เพลินไปอีกแบบหนึ่งนะครับหลบหนีจากสังคมวุ่นวายเข้ามาหาธรรมชาติกันบ้างนะครับ ตรงบริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ยก็เป็นศูนย์เรียนรู้โครงการพระราชดำริของ โรงเรียนข้าวและชาวนานะครับมี ป้าย สวัสดีปีใหม่2563แล้วก็มีตัว นี้เคยเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะครับเป็นควายที่ทำมาจากฟางข้าว ตอนนี้ก็น่าจะใกล้เวลาที่จะต้องบูรณะขึ้นมาใหม่แล้วนะครับสวยดีนะครับ ทำจากฟางข้าว มีกระพวนที่คอใหญ่มากเลยนะครับ ควายเป็นสัญลักษณ์ของ การทำนาโรงเรียนชาวนาก็ต้องรู้จักควายกันนี่แหละครับดูเขาของมันนะครับโค้งยาวมากเลยเป็นควายในจินตนาการเลยทีเดียวนะครับความสวย สังเกตไหมครับว่าที่นี่ใช้รถ ไถเดินตามในการทำกิจกรรมแทบจะทุกกิจกรรมเลยนะครับมีรถแทรกเตอร์ใช้งานค่อนข้างจะน้อยสาเหตุเพราะว่าดินที่แปลงนาของในศูนย์ข้าวของในมหาลัยเกษตรบางเขนเนี่ยของกรมการข้าวเนี่ยค่อนข้างจะเป็นนาที่เขาเรียกว่านาลมจะสังเกตนะครับว่ารถไถเดินตามที่เอามาเป็นต้นกำลังเนี่ยจะมีล้อซึ่งเป็นล้อที่ใช้เฉพาะในนาลมเลยนะครับจะเป็นล้อที่ขนาดค่อนข้างจะสูงมากคือถ้าเป็นล้อธรรมดานี่ลงไปจมแน่นะครับผมเคยเอา เครื่องจักรกลมาลองไถทดสอบตรงแปลงตรงนี้ครับจมกว่าจะเอาขึ้นมาได้เนี่ยค่อนข้างจะช้าทีเดียวนะครับดูต้นกำลังของรถไถเดินตามเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 12 แรงนะครับคูโบต้าเขาก็จะใช้ ในการ ปั่นต้นกำลังเนี่ยให้ดึงน้ำเข้ามาในแปลงสูบน้ำได้ด้วยนะครับ จะสังเกตดูว่าเป็นโนว์ฮาวของชาวบ้านเลยนะครับเขามัด ตรงเชือกไว้กับตรงเสานะครับไม่ให้มันสั่นมากก็จะสูบน้ำจาก ขอไปนาฝั่งนี้ไปสู่นาต่อๆไปนะครับ หลังจากขึ้นมาจาก น้ำกันละก็มาสลัดขน ทำให้มันแห้งนะครับ เป็ดนี่เป็นสัตว์ที่ชอบจิกขนไซขนดูสวยงามนะครับ เป็นบรรยากาศที่แบบ หาชม ได้ง่ายๆไหม ในเมืองหลวงที่มีความวุ่นวายแห่งนี้นะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะหาชมยากพอสมควรครับ เป็ดเดินไปไหน มีใครเป็นจ่าฝูงตัวขาวนั้นหรือเปล่านะเป็นจ่าฝูง เพราะว่าเป็นตัวขาวตัวเดียวในฝูงเป็ดสีดำทั้งหมดเลย นะครับ ในแปลงทดลองของข้าวเนี่ยเขาก็จะมีข้าวหลากหลาย ทั้งที่เป็นข้าวทดสอบพันธุ์ข้าวบ้าง มีข้าวที่กำลังเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วบ้าง ข้าวเป็นนาแปลงที่จะเริ่มทำต่อไปบ้าง หรือว่าเป็นนาที่ยังไม่ออกดอกเลยก็มีเห็นไหมครับ ด้านนู้นเป็นนาสีเขียวที่ยังพร้อมที่จะไม่ออกดอกด้านไกลๆนู้นก็เริ่มมีรวงแล้ว ด้านนี้ก็จะมีนกบินมา หา วัชพืชบ้างหาตัวหนอนบ้างกินเป็นอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบจำลองกระท่อมของชาวนา มีกระต๊อบเอยมีตัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ มีฟาร์ม มีห่านด้วยนะครับ เห็นไกลๆตรงนู้น มีห่านขังอยู่ในกรงอยู่ ห่านนี่เป็นสัตว์ที่บางที เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมเคยโดนห่านที่วิ่งเข้ามาใช้ปีกตบด้วย มีความแข็งแรงพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเวลาโดนห่านไล่นี่วิธีที่จะหลบหลีกได้นี่ก็มีง่ายๆ คือต้องจับหัวเขาไว้นะครับ ถ้าไม่จับหัวเขาไว้นี่โดนจิก กัดแน่นอนครับห่านนี่ตัวอันตรายทีเดียวนะครับ เห็นนะครับว่าในแบบจำลองที่เป็นที่อยู่ของเกษตรกรเนี่ยเขาก็มีเครื่องสีข้าวโบราณนะครับ มี เดินตามมาก็จะมีเป็นที่เลี้ยงไก่นะครับ มีไก่อยู่ในเล้าด้วยเห็นไหมครับ มีบางตัวที่เป็นเป็ดที่ขึ้นมาจากน้ำ มีห่าน มีไก่ มี ไม้ดอก ไม้ผล ก็คือเกษตรกรจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ มีดอกมะลิเอาไว้เก็บไว้บูชาพระบ้าง เอาไว้ให้มีความหอมบ้าง มีต้นฝรั่งเห็นไหมครับ มีไม้ผล มีมะม่วงที่สำคัญ ด้านหน้านี่มีมะยมหรือตะลิงปิงไม่แน่ใจ น่าจะเป็นต้น ไม่เห็นลูกนะครับ ผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันว่าเป็นต้นอะไรนะครับ เป็ดมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ มาตากขนตรงนี้นะครับ เนี่ย หลังจากถัดมาจาก คอกของไก่เป็ดมีห่าน แล้วก็มีการเลี้ยงปลานะครับ ก็อาศัยอยู่ร่วมกันชนบทของเราก็เป็นแบบจำลองให้ใครที่อยากจะมาศึกษาดูงานมันรู้ว่าวิถีชนบทก็เป็นแบบนี้นะครับ เช้าๆก็มีเป็ดไก่หาอาหารให้อาหารไก่ให้อาหารเป็ดให้อาหารปลาให้อาหารห่านนะครับ แล้วก็ รอเก็บผลผลิตคือไก่ก็ได้เนื้อได้ไข่นะครับเอาไว้กินกันแล้วไปแบ่งไปขายต่อไปนะครับปลาก็ จับไปเลี้ยงเพาะพันธุ์บ้างขายบ้างแบ่งปันเพื่อนบ้านบ้างครับวิถีชุมชนของชาวบ้านเป็นอย่างนี้เป็ดกลุ่มนี้ทำอะไรกันบ้างหลังจากขึ้นมาจากสระแล้วก็ มานอนพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับใต้ร่มไม้ ฟินดีเหลือเกินต้นไม้นี่ของเราแล้ว ไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับมีการเลี้ยง ควายตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับ ดูนี่ลูกควายน้อยกำลัง ทำอะไรกินนมจากแม่นะครับสังเกตดู โอ้นี่ถ่าย กำลังดูดนมแม่เลยนะครับเป็นภาพที่น่ารักนะครับแม่ก็ยืนให้กินอย่างดีเลยนะครับ รู้ทางอีก สักพักก็จะ โตขึ้นมาเป็นควายหนุ่มหรือว่าควายสาวนะ ดูหนุ่มมุดเข้าไปกินนมใต้ท้องแม่อย่างอร่อยเลย แม่ก็ดูประทับใจมากยืนเคี้ยวเอื้องเคี้ยวหญ้า ทางด้านนู้นนะครับ ทางด้านนี้มีการอยู่ร่วมกันนะครับของไก่ ไก่ก็มีฟางควายก็ กินกันกินหญ้ากันไปนะครับตัวนี้ก็กำลังกินนมแม่อยู่เหมือนกัน นะครับนี่ เป็น ตอนเช้านี่ก็คงเริ่มหิวเนาะ ก็แปลกดีนะครับไม่เหมือนหมาเหมือนแมวนอนกินนมพวกนี้จะยืนกินนมกันนะครับ ผมว่าเป็นภาพที่ประทับใจทีเดียวนะครับ ควายทั้งหมดนี้มีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวโอ้เป็นเลขมงคลทีเดียวนะครับมีควาย อยู่9ตัวเป็นตัวผู้ตัวเมียสลับกันไป ไม่แน่ใจว่า เราได้ใช้งานหรือเปล่าอาจจะได้ใช้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็มีกินอร่อยอร่อยเลย ตอนที่ผมเป็นนิสิตเกษตรอยู่เนี่ยก็บางคนไม่เคยเห็นควายตัวจริงนะครับก็จะพาเพื่อนๆมาเข้ามาดูควายของกรมการข้าวเลยเมื่อก่อนแปลงนามันไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ บางคนเพื่อนสาวๆเนี่ยคนกรุงเทพจริงๆไม่เคยเห็นควายตัวเป็นๆนะ ได้มีโอกาสมาดูนี่โอ้โหดูมีความสุขมาก ดูเขากินหญ้าแบบ ฟินมากเลยดูหน้าตามีความสุขตา มีความสุขตาใสๆนะครับไอตัวใหญ่นี่กำลัง ทำอะไรอยู่ นี่ ตัวใหญ่ก็กำลังฟินเลยนะครับนี่ เป็นอ๋อเขามีเชือกผูกไว้กับ ตรงหลักของใครของมันถึงว่ามันไม่เดินหนีไปไหนมันยืนกินของใครของมันเลยนะครับเห็นไหมครับมีหลักอยู่ตรง นี้ นี่ตัวตรงเสาตรงนี้แล้วก็ผูกเชือกคล้องไว้นะครับ ควาย9ตัวเป็น สวยดีนะครับ กิน โหตรงนี้ได้กลิ่นขี้ควายเหม็น กลิ่นหอมอาจจะหอมเนาะบางคนก็ว่ากลิ่นขี้ควายแรงแต่ผมว่ามันก็เป็นกลิ่นธรรมชาตินะ ทำให้มันเอาไปปลูก คือ เลี้ยงสัตว์เป็นปุ๋ยชั้นย่อเลยปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนี่ นะควายตัวนู้นก็ถูกมัดกับเสาตัวนั้นนะครับแล้วก็ ลูกก็ยังคง กินนมอย่างอร่อยเลยเต้านมก็มีหลายเต้าเหมือนกันเนาะ เลิกกินละอิ่มแล้วทำไงต่อไปเด็กน้อยหลังจากกินอิ่มแล้วก็ไปยืนกับแม่นะครับกิน ฟางด้วยกัน นมแม่นี่อร่อยจริงๆสุดยอดนะครับ ตัวนี้ยังกินไม่อิ่มเลยนะครับแต่ว่าคงใกล้จะอิ่มแล้วมั้งเห็น ผมมายืนดูสักพักแล้วก็เห็นเขา กินไปได้สักพักใหญ่ๆละ น่าจะใกล้อิ่มในไม่ช้าละ ยกขาข้างหนึ่งด้วยกินฟินจริงๆเอา ยกขาขึ้นมาอีกแม่ก็ไม่สนใจเอาหันมาดูลูกด้วยนะครับ อ๋อเมื่อไหร่จะกินนมจากเต้าฉันเสร็จสักทีนะนั่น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 คันอีกนะหาเกาหรือไงลูก หนูคันเหรอ ไก่ตัวนี้ก็ลงไปทำอะไรในกองฟางเนี่ยไปหาแมลงแน่นอนเลย อันนี้ก็เป็นชีวิตง่ายๆของควาย ที่มีความสุขอย่างยิ่งนะครับ ในมหาลัย kasetsart วิทยาเขตบางเขนซึ่งเป็นควายของกรมการข้าวนะครับมีทั้งหมด9ตัว สวยงามนะครับภาพนี้เป็นภาพประทับใจทีเดียวนะครับ เดินมาอีกหน่อยนะครับของพื้นที่ของสำนักวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวนะครับ ก็จะจัดไว้ได้สวยงามมีบัวให้ชมหลายสีเลยนะครับมีสีเหลืองสีชมพูสีขาวนะครับ มานั่งดูบัวตอนเช้าๆท่ามกลางเสียงนกร้องมีเสียงนกร้องค่อนข้างจะดังมากครับเนี่ย มีบ่อเลี้ยงวัวดูวัวไปก็ฟินไปนะครับ โอเค นะครับผมขอจบคลิป วันสบายๆเช้าๆที่อ่างบัวแห่งนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าสนใจคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับติดตามช่อง YouTube lek yuttana ด้วยนะครับ